สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz มีจุดเริ่มต้นนะคะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 ก่อตั้งเพื่อที่จะเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติของครูช่างทางด้านวิทยุโทรคมนาคม โดยวิทยาลัยครูและอาชีวศึกษานะคะ ต่อมาสถานีก็ได้มีการปรับเปลี่ยนในปีพุทธศักราช 2517 ณ ขณะนั้นเนี่ยได้มีการยกร่างพระราชบัญญัติ วิทยาลัยครูและอาชีวศึกษาให้เป็นสถาบันเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเพื่อที่จะมี สถาบัน เรียกว่าเป็นสถาบันในการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาชีพในระดับปริญญาทุกสาขาวิชาจึงมีการยกร่างพระราชบัญญัติขึ้น สถานีวิทยุก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 โดยใช้ชื่อว่าสถานีวิทยุ FM Stereo Multiplex สถาบันเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเทเวศซึ่งเป็นสถานที่ตั้งอยู่ในขณะนั้น และการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 15 กันยายน 2531 ซึ่งเราชาวราชมงคลทุกคนก็ทราบกันดีว่าเป็นวันสำคัญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามราชมงคลค่ะ ก็เลยได้มีการปรับเปลี่ยนจากสถาบันเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงก็ได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียง สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่ง 8 มกราคม 2548 เป็นการปรับเปลี่ยนจากสถาบันเป็นมหาวิทยาลัย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลขึ้น สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนชื่อจนปัจจุบันนี้คือสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ตั้งแต่ 2507 จนกระทั่งวันนี้ 2567 60 ปีค่ะ 60 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านทั้งในเรื่องราวของที่เป็นความสำเร็จ การเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรค มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ณ ปัจจุบันนี้ สถานีวิทยุได้รับการอนุญาตให้เผยแพร่คลื่นความถี่ในรูปแบบกิจการสาธารณะประเภทที่ 1 จากสำนักงานกสทช.ซึ่งเราก็ยังคงยืนหยัดในเรื่องของให้เป็นสถานที่ในการฝึกปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของวิชาชีพ เป็นหน่วยงานที่เผยแพร่องค์ความรู้ข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษา เป็นหน่วยงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งก็ที่ผ่านมาทั้งทีมงานของสถานี แล้วก็ทั้งการทำงานร่วมกันของมหาวิทยาลัย ก็ต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราได้เผยแพร่ออกไป สิ่งที่ตอบรับมาก็คือเราได้รับรางวัลเทพทองนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลองค์กรดีเด่น แล้วก็ได้รับรางวัลผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงดีเด่นระดับภูมิภาคจากสำนักงานกสทช.ซึ่ง2รางวัลนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า สิ่งที่เราทำงานมาการเดินทางของเรา การทำคอนเทนต์หรือว่าการสร้างสรรค์องค์ความรู้มาถูกทางแล้ว แต่เราก็อาจจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เราก็ต้องพัฒนา อย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็พัฒนาทางด้านคอนเทนต์ทุกๆอย่างที่หลอมรวมเป็น FM 89.5 MHz แล้วก็ได้รับรางวัลมาจนถึงวันนี้ เป็นความกรุณานะคะ จากผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ต้องขอบคุณตั้งแต่ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ผู้อำนวยการทุกหน่วยงาน รวมถึงคณะบดี คณาจารย์ทุกๆคณะค่ะ ที่มีส่วนร่วมในการผลิตคอนเทนต์ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนกิจการทุกอย่างของสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 89.5 MHz ขอบพระคุณมากๆค่ะ รวมถึงเครือข่ายชาวราชมงคลด้วยกัน ใครที่หมุนมาฟังคลื่น FM 89.5 MHz คุณจะได้ฟังข่าวสารที่มาจากรั้วราชมงคลทั้ง 9 แห่งที่กระจายตัวอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ รวมถึงข่าวสารที่มาจากวิทยุสถาบันการศึกษาด้วยนะคะ เครือข่ายวิทยุสถาบันการศึกษาก็เป็นเครือข่ายที่จับมือกันอย่างเหนียวแน่นในการสร้างสรรค์องค์ความรู้เผยแพร่สู่สาธารณชน เรายังมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนคอนเทนต์รายการ รวมถึงรายการต่างๆทุกศาสตร์นะคะ ขอขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ ติดตามทั้งทางคลื่น FM 89.5 MHz นะคะ ก็ขอบคุณที่อยู่กับเรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในแต่ละสถานการณ์บ้างนะคะ ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหน รวมถึงในวันนี้ที่เรามีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ซึ่งเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็ต้องบอกว่าทุกการกดไลค์ การคอมเมนต์ ทุกการแชร์ คือกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนใน FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ